Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. สังเกิดพ่อความสุขมากกันนะครับ
พ่อพ่ออ่ะปัดที่ปัด
พ่อนั่งก่อนที่ฐานก่อน
ที่ฐานก่อน
ถ่ายก่อน
พูดดังก็ได้เป็นเสียงก็ได้ได้ยินทั่ว
ในใน วันนี้ก็ถือเป็นวันดีเป็นวันมงคลของพ่อ ถือว่าเป็นวันเกิดอีกปีหนึ่งที่จะอยู่หรือจะไปก็ไม่รู้ <laughs> เออก็ได้พูดไว้ก็มันเป็นเรื่องจริง ชีวิตของคนเรามันก็ต้องอยู่ก้องไปเป็นวันหนึ่งธรรมดา ขอให้ลูกๆทุกคน มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง
ๆครอบครัวพี่ติ้งด้วยนะครับ
ขอให้ทุกลูกลูกทุกคนติ้ง ยุด จูนจอยจ๊อบแปะโบนัสครอบครัว พัฒนาสิริลักษณ์และครอบครัวเขตกันภัย ขอให้มีความสุขความเจริญเจริญเจริญ
เป่าเป่าปิดปิด
เปิดแหละนั่นแหละเป่าไปเลยพ่อเป่าไปเลย
ขอไม่ต้องเข้าไปใกล้
เออเออโอเคอ่ะเดี๋ยวก่อน อ่าก็แข็งแรงค่ะ คิดอะไรมาก
เกิดนะคะ
อย่าคิดอะไรมาก